ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับปีหนึ่งเล่มที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ เหตุการณ์ในเล่มนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ช่วงปิดเทอมฤดูหนาวนะครับเคเนี่ยคิดถึงเรื่องบนดาดฟ้านะและเหมือนตัวเองเนี่ยชินกับการโดนกลั่นแกล้งไปแล้วนะครับเพราะว่าถึงโดนน้ำสาดใส่กลางฤดูหนาวก็ไม่เป็นไรนะครับเธอมองดูแผลบนเรือนร่างนะครับที่เคยทำให้หดหู่มาหลายปี แต่เธอเนี่ยไม่ได้มองมันนะครับและรู้สึกเจ็บปวดเท่าเมื่อก่อนอีกแล้ว นับตั้งแต่ที่ไอโนโคจินะครับช่วยปลดปล่อยเธอจากความหวาดกลัวเมื่อวันก่อนนั่นเอง แต่เธอนะครับก็เคืองที่ไอโนโคจิเนี่ยไม่โทรมาถามเรื่องสุขภาพเธอเลย หลังจากนั้นนะครับซาโต้เนี่ยนัดขอปรึกษาเรื่องเดทกับไอโนโคจินะครับซึ่งความจริงแล้วนะครับเคก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เหมือนกันนะครับซึ่งผลสรุปก็คือได้ว่า double date ไปเลยนะครับก็คือเคไปกับฮิราตะแล้วก็ซาโต้ไปกับไอโนโคจิเหมือนแบบเพลินไปเจอกันนั่นเองนะครับไอโนโคจินะครับเดินออกมาซื้อยาลดไข้นะแล้วบังเอิญเจอเข้ากับซากายานางิเธอถามว่าไอโนโคจิเนี่ยรู้ข่าวลือที่ริวเอ็นมีเรื่องชกต่อยกับพวกลูกน้องหรือเปล่า แต่ไอโนโคจิบอกว่าไม่รู้นะครับและเปลี่ยนเรื่องว่าซากายานางิเนี่ยสนิทกับอิจิโนเซหรอ เพราะก่อนหน้านี้เห็นเดินด้วยกันนะครับเธอบอกว่าเปล่า แค่กำลังจ้องเล่นงานตั้งหากนะครับก่อนเธอจะจากลานะ แล้วใบว่าอิจิโนเซะเนี่ยไม่ใช่นักเรียนดีเด่นอย่างที่คิด ขณะที่ไอโนโคจินะจะเอายาลดไข้นะครับที่ซื้อมาเนี่ยไปฝากเคนะครับก็เห็นอีกฝ่ายเนี่ยวิ่งผ่านหน้าไปยาที่ซื้อมาคงไม่จำเป็นแล้ว แต่ไหนๆออกมาทั้งทีนะครับก็เลยไปดูหนังซะเลยนะครับและที่แห่งนั้นนะครับก็มีคนโสดเพียงหนึ่งเดียวนะหลงเข้ามาดงกลางคู่รักมากมายนะครับแต่ไม่ทันไรก็เจอเข้ากับอิบุกิเหมือนกันนะครับอิบุกินะครับมาหย่อนก้นข้างๆไอโนโคจินะแล้วพอเห็นไอโนโคจิเธอก็ระแวงขึ้นมา ดูหนังไปสักพักนะครับเครื่องฉายดันมีปัญหานะครับคนในโรงเนี่ยเริ่มทยอยออกไปแล้วเพราะรอกันนานเกือบ ยี่สิบ นาที แต่ว่าอิบุกิเนี่ยยังไม่ลุกไปนะครับเพราะว่าไม่อยากแพ้ไอโนโคจิเฉยๆนะครับแต่น่าเสียดายนะเพราะว่าชายผู้ไร้กำหนดการมันช่างแช่ได้เรื่อยๆนั่นเองคือไอโนโคจิมันไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นนะครับก็เลยนั่งอยู่เรื่อยๆนั่นเองกระทั่งโรงหนังนะฮะออกมาขอโทษที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับหลังจากนั้นก็เลยแยกย้ายกันไป แต่อิบุกินะครับที่เก็บความรู้สึกขุ่นมัวมาตลอดเนี่ยขอต่อสู้ตัดสินกับไอโนโคจิตัวต่อตัวไอโนโคจินะตอบตกลงเพราะไม่งั้นเนี่ยคงโดนตอแยไม่เลิกนะครับเมื่ออิบุกินะครับเจอโกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่งจึงลากไอโนโคจิเข้ามาสู้ที่นี่ แต่หลังจากเข้ามาได้ไม่นานนะครับประตูก็ล็อกนะครับแต่ว่าอิบุกิก็ไม่คิดจะล้มเลิกการต่อสู้นะครับแต่ว่าไอโนโคจิมันไม่แพ้หรอกนะครับซึ่งไอโนโคจิก็ชนะนะครับเมื่อทั้งคู่เคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยนะครับไอโนโคจิก็โทรหาพนักงานร้านให้มาเปิดประตูให้และขอโทษนะครับที่พาแฟนมาเล่นอะไรพิเรนพิเรนในที่ลับตาคนแบบนี้อ่าอิบุกินะครับบอกว่าอยากปฏิเสธแทบตายนะแต่ต้องตามน้ำไปนั่นเอง ระหว่างทางกลับนะครับก็เจอเข้ากับซาโต้ชิโนฮาระมัตสึชิตะไอโนโคจินะครับคิดว่าตามไปดีกว่านะเพราะว่าอยากหาเรื่องเกี่ยวกับซาโต้นั่นเองก็คือแบบว่าหาข้อมูลนะเพราะว่าตอนเดทเนี่ยจะได้มีบทพูดนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็ไปเจอเข้ากับริวเอ็นในร้านหนังสือนะครับแล้วก็อีเคเนี่ยช่วยชิโนฮาระตอนมีปัญหากับผู้รุ่นพี่ เช้าวันถัดมานะครับไอโนโคจิเนี่ยนัดกับคนคนหนึ่งไว้นะครับก็คือเมื่อเจ้าตัวมาถึงก็บ่นเรื่อยๆนะครับว่าทำไมนัดมาเช้าแบบนี้ก็คือริวเอ็นนั่นเองนะครับไอโนโคจินะพูดชักจูงริวเอ็นนะครับให้ร่วมมือด้วยและกลับมาเคลื่อนไหวต่อ แต่อีกฝ่ายเนี่ยรู้ดีว่าตัวเองกำลังโดนหลอกใช้นะครับก็คือปฏิเสธไปนั่นเอง จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนมาคุยเรื่องคุชิดะนะครับไอโนโคจิยืนยันว่าตอนนี้ห้องเขาเนี่ยที่เลื่อนเป็นห้อง ซี แล้วก็จริงแต่คงต้องกลับไปเป็นห้อง ดี อีกรอบนะครับเพราะว่าต้องกำจัดคุชิดะออกก่อนแล้วก็มีเรื่องที่จะเก็บแต้มแปดร้อยล้านนะครับเพื่อขึ้นเป็นห้อง เอ ของริวเอ็นนั่นเองซึ่งไอโนโคจิมองว่าเป็นไปได้ยากแต่ก็อาจมีทางเป็นไปได้คุยไปคุยมานะริวเอ็นก็ถามสิ่งที่สงสัยมาตลอดนะครับว่าทำไมไอโนโคจิไม่เอาหิมะที่อยู่บนหัวเนี่ยออกไปนะครับไอโนโคจินะบอกไม่มีอะไรแค่มันรู้สึกดีเฉยๆนะครับความจริงแล้วนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไอโนโคจิได้สัมผัสกับหิมะนั่นเองการเจรจานะฮะจบลงด้วยที่ริวเอ็นเนี่ยตกลงแค่จะกันไม่ให้คนในห้องเนี่ยเข้าไปหาเรื่องห้องของไอโนโคจิแล้วก็มีโฮริฮิตะมานาบุโผล่มานะครับทั้งสามหน่อนะครับถกเถียงกันเรื่องประธานนักเรียนนางุโมะแล้วก็เรื่องที่สภานักเรียนเนี่ยมีอำนาจคิดนะครับหรือว่ากำหนดหัวข้อการสอบพิเศษบางอย่างได้และเขาอยากขอให้โนโคจิเนี่ยช่วยหยุดนางุโมะที่กำลังจะทำลายขนบธรรมเนียมนะของโรงเรียนให้ทีริวเอ็นที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แยกตัวไปนะครับทั้งนี้นะครับมานาบุจัดแจงว่าจะให้สายสภานักเรียนเนี่ยติดต่อให้ความช่วยเหลือไอโนโคจิอีกทีไอโนโคจินะครับนัดเจอเขากับโฮริอิตะเขาตั้งใจจะจับโฮริอิตะยัดเข้าสภานักเรียนและแต่งตั้งเธอเป็นประธานแถมตั้งใจจะคุยเรื่องที่โฮริอิตะมานาบุนะครับก็คือพี่ชายของโฮริอิตะเนี่ยให้เขาเนี่ยช่วยเอานางโมลงจากเก้าอี้แต่พอไปถึงนะครับก็เจอเข้ากับคุชิดะอยู่ด้วยนะครับรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเลยต้องเอาไว้คราวหน้านั่นเอง ตอนดึกนะครับซากุระแวะเอาของขวัญเป็นถุงมือเนี่ยมาให้ไอโนโคจิเนื่องจากพรุ่งนี้กลุ่มของไอโนโคจินั้นไปเที่ยวกันและแลกของขวัญกันแต่ไอโนโคจิได้ปฏิเสธกลุ่มไปนะครับซากุระนะรีบนำของขวัญมาให้เขาก่อนนั่นเองซึ่งเรื่องที่ไปเดทกับซาโต้นะครับก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้นั่นเองซึ่งพอมาถึงวันเดทนะครับเคที่มากับฮิราตะเนี่ยก็บังเอิญมาเจอเข้ากับคู่ของไอโนโคจินะซึ่งแกล้งบังเอิญแหละครับแล้วก็แกล้งบอกว่าไหนๆก็มาแล้วก็ไปด้วยกันเลยนะครับไอโนโคจินะดูออกทันทีนะครับเนื่องจากซาโต้เนี่ยโกหกไม่เก่งเคซึ่งเคืองนะที่ไอโนโคจิไม่แสดงความเป็นห่วงเธอสักนิดก็มักพูดแซะไอโนโคจิต่างๆนานาแต่ซาโต้ก็จะช่วยพูดข้อดีของไอโนโคจิมาแก้ตลอดระหว่างทางก็เจอเข้ากับนางุโมะนะอีกฝ่ายแสดงท่าทีสนใจไอโนโคจิอย่างเด่นชัดแม้แต่ซาโต้ยังดูปลื้มที่ประธานนักเรียนเนี่ยจำหน้าไอโนโคจิได้พอตกเย็นนะครับคู่ของไอโนโคจิขอเดินอ้อมกลับหอซาโต้นะครับตัดสินใจสารภาพรักกับไอโนโคจิซึ่งไอโนโคจิได้ปฏิเสธไปโดยให้เหตุผลว่าเขายังไม่พร้อมและไม่เคยรักใครจากใจจริงมาก่อนคบไปล้างแต่จะเสียมารยาทเปล่าๆนะครับไอโนโคจิคิดในใจนะครับว่าจริงๆหาเหตุผลที่ดีกว่านี้ก็ได้แต่อีกฝ่ายนะครับไม่ได้มีค่ามากขนาดนั้นไอโนโคจินะได้แต่ยืนส่งเงียบๆนะครับขณะที่ซาโต้เนี่ยวิ่งกลับหอทั้งน้ำตาจู่ๆก็มีสายเรียกเข้านะครับคนโทรมาคือนักเรียนปีสองที่เป็นสายในสภานักเรียนนะครับโดยนัดเจอกันหลังอาคารในอีกยี่สิบนาทีให้หลังพอคุยเสร็จนะครับไอโนโคจินะครับก็เรียกเคที่ซุ่มอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยให้ออกมานะครับและเคเลยถามไอโนโคจิว่าทำไมถึงปฏิเสธล่ะไอโนโคจินะพูดว่าเพราะเคนั่นแหละเขานั้นมีเรื่องต้องโฟกัสและไม่อยากทำให้เคเนี่ยระแวงที่จะถูกทิ้งหรือรู้สึกลดความสำคัญลงไม่งั้นจะขอให้ช่วยงานลำบากแผนการเดทครั้งนี้นะครับหลายอย่างเคก็ทำได้ดีไหลตามน้ำได้ทุกสถานการณ์ตอนนางโมะเข้ามาเธอก็ช่วยพูดเปลี่ยนบรรยากาศให้เคเป็นบุคลากรชั้นยอดนะครับไม่มีทางที่เขาจะเอาปัจจัยอื่นๆเข้ามายุ่งไอโนโคจินะชวนเคไปคุยกับสายในสภานักเรียนด้วยกันอีกฝ่ายคือรองประธานนักเรียนนะชื่อคิริยามะไอโนโคจิแนะนำเคไปว่าเธอเป็นคู่หูที่เชื่อใจได้ คุยกันเกี่ยวกับฝ่ายที่คิดต่อต้านนางุโมะในชั้นปีที่สองนะครับโดนไล่ออกจนหมดนะครับตอนนี้นะครับปีสองเนี่ยไม่มีใครกล้าหือกับนางุโมะแล้วเจ้าตัวนะครับรู้สึกสิ้นหวังนะครับที่ต้องมาขอให้รุ่นน้องช่วยแต่เพราะว่าอดีตประธานนักเรียนมานาบุนะครับที่ตนนับถือแนะนำมาจึงลองเสี่ยงดูพวกเขาตกลงจะสร้างอีเมลใช้ติดต่อแยกหักอีกทีนะครับเพื่อความปลอดภัยและแยกย้ายกันกลับระหว่างทางกลับนะครับเคยกเรื่องคู่หูขึ้นมาถามเพราะคิดว่าโฮริกิตะน่าจะเหมาะกับตัวเองไอโนโคจิอธิบายว่าเคคือคนที่รู้จักเขาดีที่สุดรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเขาดียิ่งกว่าโฮริกิตะเสียอีกเธอถามเรื่องที่คาใจว่าหากตนเลิกกับฮิราตะเนี่ยเธอจะหมดคุณค่าให้โนโคจิใช้งานหรือเปล่าไอโนโคจิบอกว่าไม่สถานะในห้องของเคตอนนี้แข็งแกร่งพอแล้วแม้ว่าไม่มีฮิราตะ เขาบอกว่าถ้าเขาเห็นค่าเธอแค่ตรงนั้นก็คงกำชับให้คบกับฮิราตะต่อไปแล้วถัดมานะครับเคหลอกไอโนโคจิที่ได้อดได้ของขวัญจากซาโต้ว่าเสียใจไหมแต่ไอโนโคจิก็เฉยๆเธอบ่นว่าไอโนโคจิก็เป็นซะอย่างนี้นะครับพางทำท่าช่วยไม่ได้และยื่นของขวัญให้ไอโนโคจิไอโนโคจิที่นึกขึ้นได้ก็หยิบเอายาลดไข้มอบให้เคบ้างแม้จะไม่ใช่ของยิ่งใหญ่อะไรแต่ยานี้นะครับทำให้ความรู้สึกขุ่นเคืองที่เธอเคยคิดว่าเขาไม่แคร์เธอเนี่ยหมดสิ้นไปตอนนี้นะครับเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะใช้การเรียกชื่อตัวแล้วนะครับไอโนโคจิบอกว่าเทอมหน้าเนี่ยก็ขอรบกวนเหมือนเดิมนะครับเคก็ตอบตกลงโดยตอนนี้นะครับคือช่วงค่ำวันคริสต์มาสที่คู่รักมักใช้เวลาร่วมกันไอโนโคจิคิดอะไรเช่นนั้นเรื่อยเปื่อยพางชวนเคเนี่ยเดินกลับหอด้วยกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับปีหนึ่งเล่มที่ เจ็ดจุดห้า นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ